ไปทำความรู้จักกับการแข่งขันเบรกแดนซ์หรือเบรกกิงที่เพิ่งถูกบรรจุเข้าเป็นกีฬาชิงเหรียญรางวัลโอลิมปิกครั้งที่ 33 หรือปารีสเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการกัน โดยเบรกแดนซ์หรือเบรกกิงแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือชายและหญิง โดยทั้ง 16 B-boy และ 16 B-girl จะออกมาโชว์ท่ากันสดๆ ตามจังหวะเพลงที่ดีเจเปิดให้ทัน เพื่อสะสมคะแนนให้ได้มากที่สุดในการผ่านเข้ารอบ ซึ่งมีท่าบังคับคือ Windmills The 6 Step และ Freezes ส่วนสถานที่แข่งขันคือลาคองคอร์ดจัตุรัสกลางกรุงปารีส ซึ่งกีฬาชนิดนี้ถือเป็นกีฬาเต้นรำประเภทแรกที่ปรากฏในประวัติศาสตร์โอลิมปิกฤดูร้อนด้วย รายงานจาก NBC Olympics เผยว่า เบรกแดนซ์หรือเบรกกิงเปิดตัวในยูธโอลิมปิก 2018 ที่จัดขึ้นณกรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินา โดยตอนนั้นมียอดผู้ชมทะลุ 1 ล้านคน และแซงหน้าผู้ชมในกีฬาบางชนิด ด้วยนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของความนิยมที่ประสบความสำเร็จที่สุดนับตั้งแต่โอลิมปิกเคยมีมา ตัวแทนคนหนึ่งของฝ่ายจัดการแข่งขันเผยว่า การเพิ่มรายการแข่งขันกีฬาใหม่พวกนี้ทำให้เราสามารถเข้าถึงผู้ชมที่อายุน้อยๆ ผ่านทางออนไลน์ได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศด้วย ทั้งนี้โอลิมปิก 2024 จัดขึ้นที่ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม 11 สิงหาคม แต่การแข่งขันเบรกกิงจะแข่งกันในวันที่ 9 สิงหาคม ประเภทหญิง และ 10 สิงหาคม ประเภทชาย ส่วนโอลิมปิก 2020 ที่ผ่านมาณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นมีกีฬาอย่างกระดานโต้คลื่น สเก็ตบอร์ด และปีนหน้าผาที่ถูกจัดขึ้นชิงเหรียญรางวัลเป็นครั้งแรกมาแล้ว